โหทุกคนดูรูขุมขน คุณพี่ท่านนี้นะคะ มีปัญหารูขุมขนกว้าง หน้าไม่เรียบ ฝ้ากระจุดด่างดำบริเวณโหนกแก้มนะคะ และหลังที่ได้ทดลองใช้แอมพูเซรั่มและเซราไบต์เพียง 15 วัน แค่ 15 วัน ดูค่ะ สังเกตรูขุมขนค่ะ เบียดเลย หน้าเรียบขึ้น ฝ้ากระจุดด่างดำจางลงแล้วดูผิวทั้งหน้า glass skin เลยค่ะ ผิวเรียบผิวมีความฉ่ำแล้วก็มีความชุ่มชื้นสูงมากนะคะ นี่แค่ผลลัพธ์ 15 วัน นี่แหละค่ะ ด้วยอนุภาคของแอมพูเซรั่มของเรานะคะ ที่มีวิตามินซีที่เสถียรที่สุดถึง 7%ด้วยกัน และนวัตกรรม Niosome Encapsulation นำพาส่งสารสำคัญเนี่ยเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึก ฝ้ากระจุดด่างดำก็เลยจางลงไวค่ะ และมีตัววิตามิน B3 ถึง 5%ยับยั้งการขนส่งเม็ดสีได้ดีอีกด้วยนะคะ และนอกจากนั้นยังไม่พอมี LHA ด้วยค่ะ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนค่ะ ซึ่งลดการระคายเคืองได้ดีนะคะ และยังมีตัวเซราไบต์ค่ะ ที่ช่วยเติมเซรามายให้กับผิวอีกด้วยทำให้ผิวมีความฉ่ำวาว ชุ่มชื้น ดู glass skin เรียบเนียนแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากมีรูขุมขนเบียดแบบนี้ฝ้ากระจุดด่างดำจางลงแบบนี้ ผิวเรียบแบบนี้ ก็ทักหา Wellveness ทั่วประเทศได้เลยนะคะ